ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก้อยนะคะ จะมาแนะนำในเรื่องสมรรถนะในการประกอบอาชีพนะคะสำหรับในตอนนี้เองนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นนักศึกษาหรือหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานนะคะ เราคงได้ยินคำคำหนึ่งกันอยู่บ่อยมากในการทำงานนะคะ นั่นก็คือคำว่าสมรรถนะค่ะ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า competency นะคะ วันนี้เองอาจารย์จะมาแนะนำความหมายสั้น ๆ รวมถึงความสำคัญของคำว่าสมรรถนะ ซึ่งมีผลอย่างมากต่อการทำงานของเราในชีวิตปัจจุบันนี้นะคะ สมรรถนะนะคะมีความหมายนะคะ อย่างกว้างและอย่างแคบค่ะ ความหมายอย่างกว้างเลยนะคะ ก็คือคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมนะคะ ซึ่งนะคะจะประกอบไปด้วย 4 ตัวค่ะ ก็คือ จำคำย่อภาษาอังกฤษนะคะ K S A และ O ค่ะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ K ก็คือ knowledge หรือความรู้นะคะ S ก็คือทักษะหรือ skill หรือความชำนาญเฉพาะบุคคลนะคะ A ก็คือ ability หรือความสามารถนะคะ แล้วก็ O สุดท้ายก็คือคุณลักษณะอื่นๆ เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็คือเช่น แรงจูงใจในการทำงานของเรา ทัศนคติที่เรามีต่อเรื่องต่างๆนะคะ นั่นก็คือคุณลักษณะสมบัติอื่นๆ นี่คือความหมายอย่างกว้างของคำว่าสมรรถนะนะคะ แล้วที่แคบลงมาคืออะไรนะคะ ในการทำงานในหน่วยงานขององค์การต่างๆนะคะ สมรรถนะจะหมายถึงความสามารถของบุคคลคนหนึ่งนะคะ ของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะสามารถนำความรู้ ทักษะ ทัศนคติ หรือแรงจูงใจต่างๆ ที่เรามีทั้งหมดนะคะ มาใช้กับการแก้ปัญหา มาใช้กับการทำงานต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรเราค่ะ และนี่คือ เรื่องย่อของความหมายของคำว่าสมรรถนะนะคะ จะเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นคือเรื่องอะไรคะ คุณลักษณะสำคัญของสมรรถนะค่ะ ในทางหลักวิชาการเอง เพื่อให้เรารู้ว่าทำไมคำว่าสมรรถนะหรือเรื่องสมรรถนะคนถึงสนใจมาใช้ในการทำงานในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราสนใจแค่เรื่องความรู้กับทักษะ แต่นักวิชาการทั้งหลายพบค่ะ ว่ามันไม่เพียงพอที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการทำงาน จึงมาศึกษาเรื่องสมรรถนะหรือ competency ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คนเราทำงานได้สำเร็จแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ คุณลักษณะสำคัญของสมรรถนะ นักวิชาการเองบอกว่ามันเหมือนอะไรทราบไหมคะ เหมือนภูเขาน้ำแข็งค่ะ ภูเขานะคะ <laughs> ภูเขาน้ำแข็งด้วย บ้านเราอาจจะ เข้าใจยากอยู่สักนิดนึงเพราะว่าบ้านเราไม่มีหิมะใช่ไหมคะแต่ภูเขาน้ำแข็งมีลักษณะอย่างไรนะคะถ้าใครเคยได้ดูภาพยนตร์เรื่องไททานิกค่ะเราจะเห็นนะคะว่าภูเขาน้ำแข็งน่ะมีลักษณะคือเหนือน้ำน่ะเห็นส่วนไม่มากแต่ใต้น้ำมีส่วนสำคัญอีกมากมายนะคะซ่อนอยู่เปรียบเหมือนสมรรถนะในตัวเราค่ะส่วนที่เหนือน้ำคือทักษะความรู้ที่เห็นได้ชัดวัดผลชัดเจนมีไม่เยอะนะคะที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการทำงานแต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำค่ะจะมีลักษณะมองเห็นไม่ชัดนะคะแต่ส่งผลอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมการแสดงออกของเราค่ะและวัดผลได้ยากนะคะและมีอยู่มหาศาลที่ส่งผลให้ เราคนใดคนหนึ่งสามารถทำงานงานหนึ่งได้ดีหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ก็มีเรื่องที่สามารถวัดได้นะคะโดยหลักๆแล้วจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็คือเช่นทัศนคตินะคะค่านิยมที่เรามีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งรวมทั้งแรงจูงใจในการทำงานต่างๆนะคะนี่คือส่วนของสมรรถนะที่อยู่ใต้น้ำค่ะทีนี้เราก็เข้าใจทั้งเรื่องความหมายนะคะแล้วก็คุณลักษณะสำคัญของสมรรถนะนะคะที่มีทั้งส่วนที่แสดงเห็นชัดและส่วนที่ซ่อนอยู่แต่มีผลอย่างยิ่งต่อการทำงานของเราไปแล้วนะคะ ทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องสมรรถนะด้วยนั่นก็เพราะเรื่องสมรรถนะมีความสำคัญต่อการทำงานของคนเราในทุกวันนี้ค่ะรวมทั้งสำคัญ ในประเด็นต่างๆอยู่3ด้านนะคะเรามาดูด้านแรกกันค่ะด้านแรกคือสมรรถนะมีความสำคัญต่อตัวเราเองนะคะต่อตัวเราทุกคนนี่แหละค่ะถามว่าสำคัญอย่างไรนะคะสำคัญคือถ้าเราเข้าใจนะคะตัวตนว่าเรามีสมรรถนะอย่างไรมีทักษะความสามารถความคิดเจตคติแรงบันดาลใจนะคะรวมถึงคุณลักษณะอื่นๆว่าเราเหมาะที่จะทำงานอย่างไรนะคะเราก็จะสามารถพัฒนาตรงนั้นได้อย่างเต็มที่นะคะนั่นคือความสำคัญที่มีต่อตนเองความสำคัญถัดไปคือความสำคัญต่อบุคคลอื่นค่ะเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้นะคะในโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นรู้เราไปแล้วถ้ารู้เขาคือบุคคลรอบๆข้างนะคะรู้สมรรถนะของเราและเขาว่าเราจะแสดงบทบาทได้อย่างไรนะคะก็จะทำให้เราทำงานได้อย่าง มีความสุขกับบุคคลอื่นๆเพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญกับบุคคลอื่นๆด้วยประการฉะนี้และสุดท้ายนะคะคือความสำคัญต่ออะไรคะต่อสังคมค่ะ สำคัญอย่างไรเพราะว่าถ้าเราตัวเรานะคะในฐานะทรัพยากรมนุษย์คนหนึ่งของสังคมนี้มีสมรรถนะที่ดีนะคะก็จะส่งผลต่อการทำงานที่ดีส่งผลต่อการเป็นแรงงานและสมาชิกที่ดีของสังคมนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือความสำคัญที่สมรรถนะมีต่อตนเองบุคคลอื่นและสังคมค่ะมาถึงตรงนี้นะคะเราได้เรียนรู้เรื่องสมรรถนะมาพอสมควรแล้วก็คือความหมายกว้างๆของสมรรถนะที่บอกว่าคนคนหนึ่งจะสามารถแสดงพฤติกรรมการทำงานที่ดีไม่ได้มีแค่ทักษะความรู้นะคะแต่ยังรวมถึงด้านอื่นๆที่ซ่อนอยู่ภายในทั้งเรื่องเจตคติทัศนคติที่มีต่อตัวเองนะคะแรงบันดาลใจและบุคลิกภาพและความสำคัญได้บอกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจคำว่าสมรรถนะมากขึ้นนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่ององค์ประกอบและประเภทของสมรรถนะค่ะแน่นอนว่าสมรรถนะนะคะถ้าในทางวิชาการนะคะต้องมีองค์ประกอบสำคัญในตอนนี้เราจะมารู้ว่าองค์ประกอบสำคัญของสมรรถนะมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราบอกไปแล้วนะคะว่า ลักษณะสำคัญของสมรรถนะนั้นมี2ส่วนก็คือส่วนที่เห็นชัดกับส่วนที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเองก็แยกตามนั้นค่ะมาดูองค์ประกอบแรกในส่วนที่เห็นชัดนะคะจะประกอบไปด้วย1ความรู้ค่ะซึ่งหมายถึงนะคะลักษณะ ความรู้การใช้ข้อมูลเฉพาะบุคคลนะคะที่นำมาใช้ในการทำงานได้นะคะส่วนอันที่2ก็คือทักษะหรือ skill ก็คือความชำนาญของบุคคลแต่ละบุคคลที่เกิดจากการฝึกฝนลองทำลงปฏิบัตินะคะส่วนนี้อาจารย์ต้องให้ทุกคนเข้าใจได้ชัดเจนว่าความรู้ต่างจากทักษะอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยให้เรานึกถึงนะคะตอนที่เราเรียนว่ายน้ำนะคะต่อให้เรารู้นะคะเป็นความรู้ว่า จะว่ายน้ำต้องการหายใจต้องตีขาอย่างไรแต่ถ้าเราไม่เคยฝึกฝนเราจะไม่มีทักษะการว่ายน้ำได้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่ความรู้ต่างจากทักษะหรือใครที่ชอบทำอาหารนะคะแม้จะรู้ว่าต้มยำจานนี้จะต้องใส่กุ้งใส่น้ำใส่พริกใส่น้ำพริกเผาอย่างไรแต่ไม่สามารถทำอาหารจานนี้หรือต้มยำจานนี้ได้อร่อยได้เลยถ้าเราไม่เคยฝึกปฏิบัติและไม่เคยลองชิมนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ความรู้และทักษะแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นทักษะต้องฝึกจึงจะเป็นค่ะนะคะอันนี้ก็คือส่วนแรกขององค์ประกอบสมรรถนะนะคะ2องค์ประกอบส่วนที่2นะคะก็คือสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างในนะคะ ก็คือจะมองเห็นไม่ชัดแต่ส่งผลอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมนะคะมีอีก3องค์ประกอบค่ะ3องค์ประกอบนี้อย่างแรกคืออะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็คือ ภาษาอังกฤษนะคะใช้คำว่า self concept ภาษาไทยแปลยากนิดนึงนะคะแต่อาจารย์จะอธิบายให้เข้าใจค่ะก็คือคำว่ามโนทัศน์ที่เป็นเฉพาะส่วนบุคคลนะคะเช่นอะไรคะความเชื่อค่านิยมนะคะต่างๆเช่นในสังคมเอเชียอาจจะมีความเชื่อว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องทำงานเยอะก็ได้และผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็มักจะรับทัศนคติความเชื่อและค่านิยมนี้มาจากการเลี้ยงดูและการอยู่ในสังคมนี่แหละค่ะ ส่วนที่ ถัดมาที่เป็นองค์ประกอบที่มองเห็นได้ยากนะคะก็คือนะคะบุคลิกประจำตัวนะคะหรือ test นะคะภาษาอังกฤษนะคะก็คือแต่ละคนเกิดมานะคะเราเติบโตมาด้วยบุคลิกที่ต่างกันเช่นอาจารย์เป็นคน ชอบพูดคุยนะคะเป็นมิตรกับผู้คนได้ง่ายแต่บางคนอาจจะเป็นคนลักษณะเก็บตัวนะคะแล้วก็ชอบอยู่เงียบคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเป็นบุคลิกลักษณะประจำตัวนะคะส่วนสุดท้ายก็คือ องค์ประกอบเรื่องแรงจูงใจค่ะแรงจูงใจนะคะเป็นองค์ประกอบสุดท้ายของสมรรถนะนะคะที่ซ่อนเร้นอยู่แต่ละคนมีแรงจูงใจในการทำเรื่องแต่ละเรื่องแตกต่างกันและก็ส่งผลต่อพฤติกรรมเช่นอะไรนะคะเช่นถ้าอาจารย์ทำงานเพราะต้องการได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นพฤติกรรมการทำงานของอาจารย์อาจจะเป็นอีกแบบนึงแต่ถ้าอาจารย์มีแรงจูงใจในการทำงานเพื่อให้มีความภูมิใจในตัวเองนะคะอาจารย์ก็จะแสดงพฤติกรรมอีกแบบนึงและนี่ก็คือองค์ประกอบของสมรรถนะค่ะ ประเภทของสมรรถนะนั้นแบ่งออกได้เป็นหลายด้านนะคะแบ่งตามหลักสากลแล้วนะคะโดยเดวิดแมคเคลแลนซึ่งเป็นผู้นำเสนอเรื่องสมรรถนะเป็นคนแรกแบ่งออกเป็นแค่2ประเภทเท่านั้นเองค่ะอย่างแรกก็คือสมรรถนะพื้นฐานนะคะพื้นฐานหมายความว่าใครๆก็มีใครๆก็ต้องมีนะคะเพื่อให้อยู่ในสังคมหรือการทำงานได้เช่นอาจารย์อยากออกไปทำงานได้อาจารย์ต้องมีความรู้ความสามารถในการอ่านหนังสือเขียนหนังสือได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเรียกว่าสมรรถนะพื้นฐานอย่างที่2ก็คือสมรรถนะที่แตกต่างค่ะแตกต่างกันยังไงคือแต่ละคนแต่ละอาชีพอาจจะมีสมรรถนะที่แตกต่างกันเช่นคนเป็นหมอมีความรู้ความสามารถในการตรวจผู้คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือการแบ่งมาตรฐานสากลนะคะส่วนสุดท้ายคือถ้าแบ่งตามของคนไทยล่ะคะแบ่งยังไงนะคะกรมฝีมือแรงงานเราก็แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆเช่นกันนะคะก็คือสมรรถนะหลักหรือสมรรถนะทั่วไปนะคะเช่นว่าถ้าจะทำงานราชการต้องอ่านหนังสือได้สื่อสารได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะและสุดท้ายก็คือสมรรถนะด้านวิชาชีพค่ะก็คือแต่ละวิชาชีพจะถูกกำหนดว่าควรจะมีสมรรถนะอะไรเป็นพิเศษนะคะเช่นเป็นอาจารย์ต้องมีความสามารถในการสอนเป็นนักบัญชีต้องทำบัญชีได้นะคะเป็นผู้บริหารต้องทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเช่นเป็นผู้บริหารคุณต้องมีความสามารถในการวางแผนบริหารต้องเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์ต้องควบคุมจัดการผู้คนได้และนี่ก็คือประเภททั้งหมดของสมรรถนะค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการพัฒนาสมรรถนะสำหรับบุคคลค่ะเมื่อเราเรียนรู้เรื่องว่าสมรรถนะมีความสำคัญต่อการทำงานอย่างไรนะคะไปแล้วคราวนี้ที่สำคัญกว่านะคะคือเราต้องมาเข้าใจว่าแล้วเราในฐานะบุคคลทั่วไปจะสามารถพัฒนาสมรรถนะได้อย่างไรนะคะ แน่นอนการพัฒนาสมรรถนะมันก็คือกระบวนการหนึ่งที่คนคนเราจะสามารถเรียนรู้ฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เรามีความรู้มีทักษะมีความสามารถและมีคุณสมบัติต่างๆนะคะที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และจะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการงานมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เราจะสามารถพัฒนาสมรรถนะของเราได้ดี ต้องเข้าใจ 2 เรื่องค่ะ อย่างแรกคือต้องเข้าใจว่าสมรรถนะอะไรนะคะ ที่เป็นสมรรถนะพื้นฐานที่องค์กรทุกองค์กรต้องการนะคะ เช่นอาจารย์ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าแน่นอนปัจจุบันทุกองค์กรต้องการคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้สื่อสารได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือปัจจุบันนะคะเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นยุคของเทคโนโลยีดิจิทัลทุกคนควรสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนที่ 2 ที่เราควรเข้าใจก็คือ แล้วสมรรถนะอะไรที่จะทำให้เราแตกต่างและโดดเด่นกว่าบุคคลอื่นในการทำงานนั้นๆนะคะ เช่นอย่างอาจารย์เป็นอาจารย์นะคะ จะเป็นอาจารย์ที่ดีได้ต้องเข้าใจนักศึกษา ต้องรู้วิธีการทำสื่อการสอนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราควรเข้าใจก่อนเริ่มพัฒนาสมรรถนะของตัวเองค่ะ ทีนี้นะคะมารู้เรื่องว่าแล้วสมรรถนะอะไรที่บุคคลคนหนึ่งนะคะ ควรใส่ใจและพัฒนานะคะ โดยทั่วไปแล้วมี 3 ประเภทค่ะ อย่างแรกก็คือเรียกว่าสมรรถนะหลักหรือ core competency นะคะ เป็น สิ่งที่นักวิชาการบอกว่ายังไงทุกคนก็ต้องมีค่ะ ของมันต้องมีนั่นเองนะคะ เช่นอะไรคะ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างบ่อยๆ ก็คือทุกงานนะคะต้องการคนที่สื่อสารกับคนอื่นได้ เพราะเราทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ ไม่ว่าแน่นอนอาจจะไม่ได้เป็นการพูดคุย แต่เป็นการสื่อสารผ่านตัวอักษรหรืออะไรก็ตามนะคะ อันนี้เช่นตัวอย่างนี้เรียกว่าสมรรถนะหลักนะคะ คือทุกองค์กรทุกคนต้องมี ส่วนที่2นะคะ ก็คือสมรรถนะตามสายงานค่ะ แบ่งเป็น 3 ระดับนะคะ โดยทั่วไปแล้วถ้าตามสายงานก็คือพนักงานระดับปฏิบัติงานนะคะ พนักงานระดับผู้จัดการ และสุดท้ายพนักงานระดับบริหารนะคะ อันนี้ถ้าตามสายงานแล้วเราอยู่ในระดับใดก็ต้องเข้าใจและก็พัฒนาตามสายงานและระดับการทำงานเหล่านั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายเรียกว่าสมรรถนะส่วนบุคคลค่ะ หรือ personal competency นะคะ หมายความว่าอย่างไร นอกจากเกี่ยวกับเรื่องงานแล้ว บางครั้งนะคะ ปัจจุบันคนคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องทำงานงานเดียวใช่ไหมคะ เราอาจจะสนใจเรื่องอื่น ๆ ที่ทำให้เราสำเร็จในการใช้ชีวิตกับมากกว่าคนอื่นนะคะ เราก็สามารถพัฒนา สมรรถนะเหล่านี้ส่วนบุคคลได้ เช่นอาจารย์เองนะคะ มีความสนใจในการทำ Marketing หรือการตลาดออนไลน์ ก็ไปเรียนเพิ่มได้ทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับงานอาจารย์อย่างนี้นะคะ เรียกว่าสมรรถนะส่วนบุคคลค่ะ ที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วเราจะพัฒนาสมรรถนะส่วนบุคคลของเราอย่างไร มีแค่ 2 วิธีง่ายๆเองค่ะ ก็คือ 1. การศึกษานะคะ แล้วก็ 2. การฝึกอบรมค่ะสำหรับการศึกษาเนี่ยเราหวังผลในระยะยาวนะคะ ปัจจุบันเรามีการศึกษาด้วยตนเองทั้งผ่านออนไลน์นะคะ หรือไปเรียนในห้องในระบบการศึกษา มาเรียนมสธ.กับเราก็ได้นะคะ นี่เรียกว่าการศึกษาออนไลน์นะคะ ส่วนที่ 2 เรียกว่าการฝึกอบรมค่ะ การฝึกอบรมนะคะ เป็นการหวังผลระยะสั้น ต้องการนำความรู้และทักษะเหล่านั้นมาใช้ในระยะใกล้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจไปเป็นการเรียนผ่านคอร์สต่างๆ ที่มสธ.เราก็มีคอร์สระยะสั้นไว้ฝึกอบรมนะคะ หรือการไปเรียนรู้จากพี่เลี้ยงนะคะ รวมถึงท่านในที่ทำงานอาจจะมีการหมุนเวียนงานไปเรียนรู้ในแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เหล่านี้ล้วนเป็นการฝึกอบรมนะคะ และนี่คือทั้งสองแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะส่วนบุคคล คือการศึกษาและฝึกอบรมนั่นเองค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการพัฒนาสมรรถนะสำหรับผู้ประกอบการค่ะ แน่นอนว่า อาจจะเกิดคำถามว่าทำไมต้องเป็นผู้ประกอบการนะคะ การพัฒนาสำหรับบุคคลทั่วไปกับผู้ประกอบการก็มีความคล้ายคลึงกันนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ผู้ประกอบการต่างกับอาชีพอื่นยังไง และทำไมถึงสำคัญนะคะ แน่นอนว่ามีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าปัจจุบันนะคะ อาชีพผู้ประกอบการหรือการเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นอาชีพหลักที่ได้รับความสนใจและมีหลายๆคนอยากทำนะคะ รวมทั้งเราสามารถประกอบอาชีพอื่น และยังเป็นผู้ประกอบการเองได้ด้วยในปัจจุบันนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงการพัฒนาสมรรถนะสำหรับผู้ประกอบการค่ะผู้ประกอบการต่างจากการทำงานอื่นๆอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าผู้ประกอบการนะคะ คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นทุกอย่างให้ตัวเองให้ธุรกิจนั้นนะคะ เป็นคนสำคัญที่จะทำให้งานงานนั้น ธุรกิจนั้นหรือหน่วยงานนั้นอยู่รอด หรือไม่จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการนะคะ สรุปแล้วผู้ประกอบการเป็นงานที่ต้องสามารถเป็นทุกอย่างในธุรกิจของตนได้นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาสมรรถนะผู้ประกอบการเป็นพิเศษนะคะ ทีนี้สำหรับคุณลักษณะเด่นนะคะของผู้ประกอบการนะคะมีงานวิจัยของนักวิชาการไทยเองก็บอกว่ามี 8 คุณลักษณะเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เช่นต้องเป็นผู้ใฝ่ความสำเร็จ เป็นผู้มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นผู้ยอมรับความเสี่ยงได้ต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ต้องเป็นผู้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ต้องมีความยืดหยุ่นอดทน มีมนุษยสัมพันธ์ดี และเป็นผู้ที่สามารถนำความรู้และประสบการณ์มาประยุกต์ใช้อย่างได้ผลนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่อาจารย์ยกตัวอย่างถึงคุณลักษณะที่ดีของการเป็นผู้ประกอบการค่ะ แน่นอนว่าเมื่อเราเห็นคุณลักษณะพิเศษเหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมรรถนะ ทีนี้เรามาดูสมรรถนะหลักๆของผู้ประกอบการกันบ้างนะคะ จะพูดถึงในเรื่องทักษะสำคัญนะคะ ทักษะสำคัญของผู้ประกอบการแบ่งเป็นอีก 3 กลุ่มย่อยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือความสามารถส่วนบุคคลนะคะ ก็มีการแบ่งว่า ผู้ประกอบการนะคะส่วนบุคคลแล้วต้องมีทักษะสำคัญนะคะเช่นมีความเชี่ยวชาญ expert ในธุรกิจที่ตัวเองจะลงมือทำนะคะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะมีความสามารถในการบริหารองค์ความรู้ที่จะนำมาใช้ในธุรกิจ แล้วก็มีความเคารพและยอมรับในบุคคลอื่นอันนี้เป็นตัวอย่างสำคัญที่เรียกว่าสมรรถนะส่วนบุคคลนะคะสมรรถนะส่วนที่2ก็คือสมรรถนะในเชิงบริหารค่ะนะคะแน่นอนเป็นผู้ประกอบการ บริหารไม่เป็นไม่ได้นะคะสมรรถนะในเรื่องนี้ก็เช่นอะไรบ้างคะเช่นความสามารถในการบริหารความเปลี่ยนแปลงความเป็นผู้นำการบริหารและการสร้างทีมนะคะรวมทั้งการพัฒนาคนอื่นๆรวมทั้งตัวเองในองค์กรนะคะและ นะคะทักษะสุดท้ายนะคะเรียกว่าความสามารถด้านสายอาชีพนะคะแน่นอนว่าเจ้าของธุรกิจนะคะก็เหมือนอาชีพอาชีพหนึ่งแต่เป็นผู้ประกอบการเป็นทุกอย่างให้ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ด้วยว่าอย่างเป็นผู้ประกอบการแล้วทำให้ธุรกิจสำเร็จจะเดินทางไปยังไงในสายอาชีพรวมถึงจะวางแผนจัดการความเสี่ยงในอาชีพของตัวเองอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ทักษะสำคัญ3ประการของผู้ประกอบการค่ะ ทีนี้นะคะส่วนที่สำคัญก็คือแล้วเราจะพัฒนานะคะการเป็นผู้ประกอบการได้อย่างไรบอกได้เลยว่ามี5ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะอย่างแรกเลยคือเราต้องกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการเป็นผู้ประกอบการนะคะเราจะเป็นผู้ประกอบการระดับไหนระดับ1ล้าน10ล้าน100ล้านหรือพันล้านนี่คือการกำหนดเป้าหมายและจุดหมายแต่แรกนะคะส่วนที่2ก็คือประเมินศักยภาพขององค์การค่ะ กับเป้าหมายและปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะเช่นปัจจุบันเพิ่งเริ่มเองหรือเรามีฐานเดิมอยู่แล้วมี connection แค่ไหนเรามีความรู้แค่ไหนรู้เรื่องการเงินไหมรู้เรื่องการผลิตสินค้าหรือเปล่านะคะ แน่นอนทั้งหมดนี้ก็คือการประเมินศักยภาพขององค์การเรานะคะรวมทั้งตัวเราในฐานะผู้ประกอบการนะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะเมื่อเรารู้เป้าหมายประเมินศักยภาพณปัจจุบันแล้วแน่นอนว่าเราจะเห็นช่องว่างนะคะว่าระหว่างสิ่งที่เป็นในปัจจุบันกับเป้าหมายเรามีความแตกต่างมากน้อยเพียงใดนะคะณจุดนี้เรานำส่วนนี้เองนะคะมากำหนดแนวทางและแผนการพัฒนาค่ะอะไรบ้างที่เราต้องเติมความรู้ไหมทักษะ หรือประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญหรือทัศนคติยังไงที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนะคะนี่คือการกำหนดแนวทางและเป็นขั้นตอนที่3ในการพัฒนาค่ะส่วนขั้นตอนที่4นะคะก็คือเมื่อมีแนวทางมีกำหนดแล้วเช่นว่าเราต้องมีความรู้เรื่องนี้เพิ่มควรจะฝึกทักษะอะไรเพิ่มบ้างนะคะเราก็ นำมากำหนดและทำตามค่ะแน่นอนเมื่อทำตามแล้วไปถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือต้องวัดผลและทบทวนค่ะประเมินผลว่าเอ๊ะเราก็ ลองเรียนนี้แล้วเอาไปปฏิบัติใช้ มีทักษะเรื่องนี้ก็แล้วเอามาลองใช้นะคะ แล้วเป้าหมายที่วางไว้เป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ นั่นก็คือการทบทวนและประเมินผล ถ้าประเมินผลแล้วไม่เป็นไปอย่างที่คิดทำไงคะ กลับไปเริ่มที่ขั้นตอนที่1ใหม่ <laughs> ดูเป้าหมายแล้วก็ทบทวนที่จุดปัจจุบันนะคะ แล้วเราก็จะสามารถพัฒนาสมรรถนะในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่งได้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็ เป็นการพัฒนาทักษะผู้ประกอบการนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในทุกสมรรถนะในการทำงานในปัจจุบัน นั่นก็คือเรื่องทักษะชีวิตหรือ Life Skill นะคะ ซึ่งส่งผลอย่างมากต่อการทำงานให้ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ต้องบอกเลยนะคะว่าในปัจจุบันนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ WHO นะคะ ได้มีการวิจัยออกมาค่ะ ว่าคนเรานะคะที่มีทักษะชีวิตนะคะที่ดีก็คือความสามารถที่บุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ จะสามารถเผชิญกับชีวิตประจำวัน แล้วยังคงประสบความสำเร็จมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการทำงานนะคะ หรือมี well-being นะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในทุกการทำงานและการใช้ชีวิตจะต้องมีทักษะชีวิตหรือ life skill ที่ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทั้งต่อตัวเอง ต่อครอบครัวและประเทศชาติและสังคม เพราะอะไรคะ พบว่าคนที่มีทักษะชีวิตที่ไม่ดีนะคะ มักมีปัญหาสุขภาพจิต การติดยา การใช้ความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาอื่นๆที่ส่งผลทำให้สังคมและคนรอบข้างตัวเองไม่มีความสุขนะคะ เราอาจเคยได้ยินว่าหลายๆคนนะคะ มีเงินนะคะ รวย ร่ำรวยนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ดาราเกาหลีทั้งหลายนะคะ แต่ฆ่าตัวตายในที่สุดนะคะ สิ่งเหล่านี้เองมักเบื้องหลังมักจะพบว่า คนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องทักษะชีวิตค่ะ เห็นความสำคัญของทักษะชีวิตแล้วนะคะ เรามาดูองค์ประกอบค่ะ แล้วทักษะชีวิตนะคะ มีองค์ประกอบอย่างไรนะคะ บอกเลยมีองค์ประกอบแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ อย่างแรกเลยคือทักษะชีวิตสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หรือ daily life skill นะคะ คืออย่างไรนะคะ ก็คือความสามารถที่ทำให้คนคนหนึ่งดูแลตัวเอง ใช้ชีวิตให้อยู่รอดได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นต้องสามารถ อยากออกไปข้างนอกต้องสามารถไปได้ รู้วิธีที่จะทำยังไงให้เดินทางแล้วปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เรียกว่าทักษะการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนที่2นะคะ เรียกว่าทักษะเฉพาะบุคคลและทักษะทางสังคมค่ะ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นต้องมีทักษะชีวิตในการที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ ในการมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม จะเห็นได้ว่าทักษะเหล่านี้นะคะ เป็นทักษะที่ปัจจุบัน เด็กๆยุคใหม่ของเรานะคะจะถูกสอนในโรงเรียนมากขึ้นเช่นอะไรคะเช่นความมีจิตอาสาต้องรู้จักมีระเบียบวินัยเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต้องรู้จักเสียสละนะคะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าทักษะเฉพาะบุคคลและมีความสำคัญในฐานะทักษะทางสังคมค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายนะคะก็คือทักษะด้านอาชีพค่ะแน่นอนไม่มีงานก็ประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขไม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องมีทักษะชีวิตในเรื่องการประกอบอาชีพเพื่อให้เป็นองค์ประกอบสุดท้ายที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุของค์ประกอบทักษะประกอบอาชีพมีอะไรบ้างนะคะก็เช่นความสามารถที่เราจะรู้ว่าอาชีพอะไรเหมาะสมกับเรานะคะหรือความสามารถในการแสวงหาว่าได้ทำงานนี้แล้วนะคะจะสามารถรักษางานนี้ให้คงอยู่ได้อย่างไรนะคะรวมทั้งสามารถ มีความสามารถในการเรียกว่าถ้าเราตกงานจากงานงานหนึ่งเรายังมีทางเลือกอะไรอีกในการประกอบอาชีพนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเรียกว่าทักษะการประกอบอาชีพนะคะและเป็นส่วนประกอบสำคัญในทักษะชีวิตค่ะ อันนี้องค์การอนามัยโลกบอกเลยนะคะว่าควรจะมี3ด้านนะคะ อย่างแรกก็คือด้านการใช้ปัญญาค่ะภาษาวิชาการจะเรียกว่าด้านพุทธิวิสัยนะคะอันนี้ก็คือการใช้ปัญญาเนี่ยจะประกอบด้วยเรามีความสามารถทักษะในการคิดวิเคราะห์ได้ถูกต้องไหมมีความคิดสร้างสรรค์ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็คือการใช้ปัญญานะคะ ด้านที่2นะคะเรียกว่าด้านการใช้อารมณ์และความรู้สึกค่ะเช่น ต้องมีความตระหนักรู้ในตัวเองว่าปัจจุบันเรามีความรู้สึกอย่างไรนะคะและหรืออันที่2คือทักษะในการเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เรียกว่าทักษะด้านอารมณ์หรือจิตตพิสัยค่ะและสุดท้ายคือ นะคะ ทักษะพิสัยนะคะทักษะพิสัยก็คือเป็นลักษณะทักษะที่บ่งบอกถึงการแสดงออกนะคะเช่นการสื่อสารการสร้างความสัมพันธ์การตัดสินปัญหานะคะและการจัดการความเครียดและอารมณ์ตัวเองนะคะและนี่คือทั้ง3องค์ประกอบนะคะที่ทำให้เรามีทักษะชีวิตที่มีความสุขได้ค่ะ